สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck154 ก็จะมาคุยในเรื่องพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีตอนจบนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะคุยถึง พระอัจฉริยภาพด้านศิลปวัฒนธรรม ซึ่งได้มาจากหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนตอนว่าด้วยพระอภิธรรม เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 นะคะ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านก็ได้พูดคุยกันไปแล้วในตอนที่ 3 ที่ 4 แล้วก็ ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะพระอัจฉริยภาพด้านศิลปวัฒนธรรม สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงนำศิลปวัฒนธรรมและการแสดงมาเป็นเครื่องกระชับสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและประเทศจีน ประทานชื่องานที่มีความหมายลึกซึ้งว่าสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน เมื่อเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2544 ทรงบรรเลงกู่เจิ้งเป็นองค์นำร่วมกับวงออเคสตราถวายแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ อีกปีต่อมาทรงใช้เครื่องดนตรีเป็นสื่อกระชับสัมพันธ์อีกครั้ง ในปีพ.ศ. 2545 ได้เสด็จประเทศจีนเพื่อร่วมแสดงดนตรีและการแสดงครั้งประวัติศาสตร์ สายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่สองหรือจงไทยอิเจียชิง ณ สามนครใหญ่คือปักกิ่ง ซีอาน และเซี่ยงไฮ้ประกาศความเป็นไทยด้วยบทเพลงไพเราะไซโยกคอนแชร์โต ในปีพ.ศ. 2548 สายสัมพันธ์สองแผ่นดินครั้งที่ 3 จะจัดขึ้นในประเทศไทยอีกครั้ง พระอัจฉริยภาพด้านศิลปะนั้น ทรงฝึกหัดเขียนภาพสีน้ำมันด้วยพระองค์เอง นอกจากนี้ยังทรงออกแบบเครื่องประดับได้อย่างงดงาม โดยทรงนำมุกชนิดต่างๆ พลอยสี ลูกปัด จากประเทศจีนมาสลับกับเครื่องเงินของไทย ร้อยเป็นสายสร้อยด้วยจินตนาการของพระองค์เอง ที่งดงามไม่ซ้ำแบบกันนับเป็นร้อยเส้น แสดงในงานถักร้อยสร้อยรัก โดยนำรายได้จากการจำหน่ายไปใช้ในการสร้างศูนย์ศึกษาและบำบัดโรคมะเร็งนะคะ พระราชกรณียกิจด้านศาสนา แม้พระภารกิจมากมาย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทรงสดับพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์มหาบัว ชาญสัมปันโน แห่งวัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี และทรงปฏิบัติธรรมอย่างเข้มแข็งและสม่ำเสมอตลอดมา ทรงเจริญภาวนาอยู่เป็นนิจ ณ ตำหนักไร้นิวรณ์ จังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งเป็นสถานที่สัปปายะและอยู่ใกล้วัด บ่อยครั้งเมื่อประทับภาวนา ณ พระตำหนักไร้นิวรณ์ พระองค์จะเสด็จทรงบาตรณวัดถ้ำพุทธาจาโร หรือวัดห้วยเกษียณใหญ่ และถวายภัตตาหารทั้งข้าวหวานแก่พระสงฆ์ ซึ่งทรงประกอบอาหารด้วยพระองค์เอง ครั้นถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เช่น วันวิสาขบูชา ทรงเสด็จเวียนเทียนอย่างเรียบง่าย เป็นแบบอย่างของพุทธศาสนิกชนที่ดี ความภาคเพียรในการปฏิบัติธรรมตลอดเวลา 6 ปี ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เป็นแรงศรัทธาในคณะสงฆ์และประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมมือร่วมใจกันสร้างวัดเฉลิมพระเกียรติ ในวโรกาสทรงมีพระพรรษาครบ4รอบ พระองค์ทรงมอบปัจจัยจำนวนหนึ่งร่วมกับชาวบ้านในการซื้อที่ดินและสร้างวัด พร้อมพระราชทานนามของวัดอันเป็นมงคลนี้ว่า วัดธรรมานุสรณ์ชาญวิสุทธิ์ มีกำหนดสร้างเสร็จในเดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2549 พร้อมกับจะมีการบรรพชาอุปสมบทพระสงฆ์จำนวน 49 องค์ ในอุโบสถของวัดแห่งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เจ้าฟ้าทรงธรรมพระกรรมฐาน ในวโรกาสวันคล้ายวันประสูติ นั่นก็เป็นเรื่องราวของพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูคำนิยามของ นายกรัฐมนตรีสมัยนั้นนะคะ คือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ในปัจจุบันสังคมโลกมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนารุดหน้าไปอย่างไม่หยุดยั้ง ส่งผลให้คนในสังคมต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมให้สอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ รวมทั้งได้ก่อให้เกิดปัญหาที่ยากจะแก้ไขหลายๆด้าน เช่น การเอารัดเอาเปรียบกัน การทุจริตคอร์รัปชัน การขาดความสามัคคี และการขาดคุณธรรมจริยธรรมเป็นต้น ซึ่งถ้าหากเรายังปล่อยให้ปัญหาดังกล่าวเกิดขึ้นเนิ่นนานออกไปโดยไม่แก้ไขก็จะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นรัฐบาลจึงมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างสังคมไทยให้เข้มแข็ง ด้วยการพัฒนาคนให้มีคุณธรรมนำความรู้ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง และนำไปสู่การป้องกันและแก้ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต โดยส่วนหนึ่งคือการส่งเสริมให้คนนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา ไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดผล มีวัฒนธรรมและค่านิยมที่เห็นความสำคัญทางสายกลาง และ การลดละเลิกจากความโกรธ โลภหลงเพื่อชำระจิตให้บริสุทธิ์และเป็นคนดีของสังคม ซึ่งการที่ประเทศไทยสามารถดำรงรักษาเอกภาพทางด้านวัฒนธรรมไว้ได้อย่างยิ่งยืนยาวนานก็เพราะเรามีสถาบันชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมใจ พระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ และทรงนำหลักทศพิธราชธรรมมาใช้ในการปกครองประเทศทำให้ประสงค์นิกรมีความร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มพระโพธิ สมภารตลอดมา เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวันที่ 5 ธันวาคม 2550 กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ได้จัดพิมพ์หนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน ตอนว่าด้วยพระวินัย พระสูตร และพระอภิธรรมขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่ให้แก่ประชาชน เป็นส่วนหนึ่งของการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์พร้อมๆกับการยกย่องเชิดชูสถาบันพระพุทธศาสนา เพื่อให้ทั้งสองสถาบันสำคัญของชาติปรากฏยั่งยืนยาวนานสืบไป ซึ่งหนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนทั้ง3ตอนนี้ จะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนชาวไทย ได้ใช้เป็นคู่มือในการศึกษาหาความรู้ และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องลึกซึ้งถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา สามารถนำไปปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดผลดีอย่างยั่งยืนต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ผมขอชื่นชมกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้มีความวิริยะอุตสาหะ ช่วยกันสร้างสรรค์สังคม ด้วยการนำหลักพุทธธรรมทางพระพุทธศาสนา ออกเผยแพร่สู่สาธารณชน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้คนในชาติมีคุณธรรมประจำใจ สามารถอยู่ร่วมกันด้วยความรักและความสามัคคีกลมเกลียวกันตลอดไป และผมหวังว่า หนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชนทั้ง3ตอนนี้ จะสามารถอำนวยประโยชน์ได้สมตามเจตนารมณ์ทุกประการพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรี นั่นก็เป็นคำนิยมจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีนะคะในสมัยนั้น ส่วนคำนิยมของคุณหญิงไขศรีศรีอรุณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ด้วยนะคะ
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา
คำนิยมเนื่องในโอกาสมหามงคล 5 ธันวาคม 2550 กระทรวงวัฒนธรรม
5 ธันวาคม 2550 กระทรวงวัฒนธรรม
ซึ่งเป็นองค์กรภาครัฐบาล มีนโยบายในการดำเนินงาน
ซึ่งเป็นองค์กรภาครัฐบาลมีนโยบายในการดำเนินงานด้านการสร้างเสริม
ด้านการเสริมสร้างความเข้มแข็ง ปลูกฝังจิตสำนึก
ความเข้มแข็ง
สร้างค่านิยมให้คนในชาติมีความนิยมในความเป็นไทย
ปลูกฝังจิตสำนึก สร้างค่านิยมให้คนในชาติมีความนิยมเป็น
มีวัฒนธรรมมีคุณธรรมจริยธรรม
ความเป็น อะไรวะ
เพื่อเป็นพลังขับเคลื่อนในการพัฒนาสังคม ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี นโยบายในการดำเนินการดังกล่าว นับว่าเป็นตัวจักรสำคัญในการเสริมสร้างความสมานฉันท์และความสามัคคีกลมเกลียวของคนในชาติและนานาชาติที่มีวิถีการดำเนินชีวิตเกี่ยวข้องกัน กปนกับกระทรวงวัฒนธรรม เป็นองค์กรกลางในการบูรณาการด้านศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรมสู่ประชาชน เพื่อความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และมีวิถีชีวิตที่ดีงาม บนพื้นฐานวัฒนธรรม อันจะนำไปสู่สังคมและสันติสุข กระทรวงวัฒนธรรมได้ตระหนักถึงการดำเนินการด้านการเสริมสร้างความเข้มแข็ง และมีความห่วงใยต่อผลกระทบของสังคมที่ขาดคุณธรรมจริยธรรมเป็นอย่างมาก จึงมีนโยบายส่งเสริมให้ประชาชนได้ศึกษาเรียนรู้และเข้าถึงหลักธรรมของทางพระพุทธศาสนา ตามนโยบายของรัฐบาลที่เน้นการส่งเสริมคนในชาติให้มีคุณธรรมนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ กระทรวงวัฒนธรรมได้สนองนโยบายรัฐบาลด้วยการจัดพิมพ์หนังสือพระไตรปิฎก ฉบับสำหรับประชาชน ตอนว่าด้วยพระวินัย พระสูตร และพระอภิธรรม ซึ่งเป็นหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา มีเนื้อหาสาระเหมาะสำหรับทุกคน ให้หันมายึดหลักความพอดี ความพอเหมาะ ความพอควร ความเอื้ออาทร ความเอ็นอกเอ็นใจซึ่งกันและกัน ตลอดจนมารยาทในการอยู่ร่วมกันในสังคม ด้วยความสมานฉันท์ การจัดพิมพ์หนังสือพระไตรปิฎกในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 สำหรับเผยแพร่สู่สาธารณชน และหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน ซึ่งจะเป็นคู่มือสำหรับประชาชน ได้ศึกษา ค้นคว้า เรียนรู้ ทำความเข้าใจหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา แล้วนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ได้อย่างมีความสุขตามสมควรแก่อัตภาพ กระทรวงวัฒนธรรมขอขอบคุณและชื่นชม กรมการศาสนา อธิบดีกรมการศาสนา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมการศาสนา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ตั้งใจพยายามช่วยการสร้างสรรค์ สังคมด้วยการนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาเผยแพร่สู่ประชาชน เพื่อให้คนในสังคมมีคุณธรรมจริยธรรม เป็นที่ต้องการของประเทศชาติสืบไป คุณหญิงไขศรี ศรีอรุณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นั่นก็เป็นเรื่องราวของ การพิมพ์หนังสือพระไตรปิฎกฉบับสำหรับประชาชน ตอนว่าด้วยพระอภิธรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 และในโอกาสนี้ข้าพเจ้าขออวยพรอำนวยพร พระบรมศาสดาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลให้พระองค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงมีพระชนมพรรษายิ่งยืนยาวนานสุขภาพนามัยแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยสืบไปนะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หากข้าพเจ้าพูดจาเป็นการไม่สมควรไม่ถูกไม่ต้อง ก็ขออโหสิกรรมไว้ณที่นี้ด้วย และก็ขอสวัสดีค่ะ